大家好，欢迎你们来看我的 YouTuber channel YouTuber Day by Day。今天呢，我带你去吃 buffet 在呃泰国最高的酒店，就是白玉 Hotel，白玉 Sky Hotel。那个就是我们去吃榴莲 buffet，就是金枕头 buffet，一个人就是买票九百九十，可以吃啊、呃、一个半小时。嗯，我们一起去吧。สวัสดีครับเพื่อนๆ เมื่อสักครู่นี้นะครับ ผมก็พูดว่ายินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง YouTuber Day by Day นะครับ วันนี้จะไปทานบุฟเฟ่กัน แต่ว่าเป็นบุฟเฟ่ที่ตื่นเต้นนะครับ เพราะว่าปีหนึ่งมีแค่ครั้งเดียวนะครับ ก็คือบุฟเฟ่ทุเรียนนั่นเองครับ เป็นทุเรียนหมอนทองนะครับ เราจะไปทานกันที่ห้องอาหารตลาดน้ำของโรงแรมใบหยกสกายนะครับ ที่ชั้น เจ็ดสิบห้า นะครับ เดี๋ยวเราจะไปทานกันที่โรงแรมใบหยกสกายครับ แล้วไปเจอกันที่โรงแรมเลยครับ我们到了白玉 Hotel，我们先去十八楼层，就是 lobby，在那边买票登机，然后我们去七十五楼层，那个就是白玉 Floating Market，白玉水上市场，就是在那边去吃榴莲 buffet 跟海鲜 buffet，我们一起去吧。ชั้น เจ็ดสิบห้า ที่เป็นห้องอาหารตลาดน้ำนะครับ แล้วก็ที่นั่นเราจะทานบุฟเฟ่มีบุฟเฟ่ทุเรียนและบุฟเฟ่อาหารทะเลนะครับ Thank you.
Uh, you need to get your queue line on seventy-sixth floor, sir. Okay.
seventy-six?
Yeah, you
Not seventy-five?
seventy-five.
ตอนนี้จะขึ้นไปที่ชั้น เจ็ดสิบห้า นะครับ ได้ตั๋วมาแล้วนะครับ แล้วก็ติดสติกเกอร์คนละหนึ่งดวงนะครับ ใบหยก Floating Market ใบหยกสุยซ่างซื่อฉางนะครับ เราเข้าไปทานบุฟเฟ่ทุเรียนกันเลยนะครับ ผมได้คิวเบอร์ที่ ยี่สิบหก นะครับ เป็นคิวที่เขาจะเรียกแล้วนำเราไปนั่งโต๊ะนะครับ我们在这里排队哈，就是二十六号。
ค่ะรับเนื้อแบบไหนคะ
เอาเนื้อกำลังทานค่ะ
ต้องชิมไหมอ่ะ
ค่ะขออนุญาตค่ะลองทานดู
ต้องจิ้มไหมอ่ะ หรือว่า มีถุงมือไหมอ่ะ ไม่ได้ล้างมือมา
อ๋อ นี่ไง
ไม่เป็นไรครับ
ได้ไหมคะ
ได้ แล้วของ
เนื้อไหนดีคะ อุ้ยเหมือนกันนะคะ ได้ค่ะ
ได้ทุเรียนมาแล้วนะครับ เนื้ออย่างที่ชอบเลย
เสิร์ฟทีละจานนะคะ
รู้สึกฟินตั้งแต่ยังไม่ได้ทานเลยครับ แค่ชิม
เนื้อเดียวกันเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะ
อ๋อครับ
เชิญเลยค่ะ
ครับก็ทานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับบุฟเฟ่ทุเรียนที่ตึกใบหยกห้องอาหารตลาดน้ำนะครับ เอ่อใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ ผมทานทุเรียนไปทั้งหมดสี่พูนะครับ แล้วก็มีอาหารอื่นอีก อาหารอื่นๆก็อร่อยนะครับทำให้เกือบที่จะลืมวัตถุประสงค์ที่มาว่าเป็นทุเรียนเลยก็ต้องย้อนกลับไปกินทุเรียนใหม่ คือข้อดีของที่เนี่ยเราสามารถเลือกเนื้อทุเรียนได้แบบในที่เราชอบ รับรองว่าคุ้มค่าแน่นอน แล้วก็ระบบการจัดการดีมาก ไม่มีคิวยาวไม่มีอะไรเลย คืออยากจะไปรับทุเรียนก็ไม่มีคิวนะครับ ไปรับได้เลยครับจะทานอย่างเดียว ก็ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสแวะมาก็อยากแนะนำให้มานะครับ ยังไงถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งติดตามให้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ